ช่องปูนตึงจัดรักแมว กับสุนัขกันเช่นเคยนะฮะ ก็ผมมีข่าวร้ายจะมาบอก พอดีว่าคุณซีถูกลบบัญชี ถ้าเขาสร้างช่องมาใหม่ ก็จะได้เป็นช่องที่รู้จักกันอีกครั้งอ่ะ เออ
เราเรียนไม่สายนะครับ
เออ ได้ยินไหม รอสงกรานต์อ่ะ ถ้าเขาสร้างช่องมาใหม่ๆ ก็อย่าลืม กดติดตามเขาด้วยนะฮะ อันนี้คือข่าวร้ายจริง เสียใจแทนคุณซีด้วยนะฮะ
มันเล่น มันจะเล่นแบบอะไรก็เล่น
ไม่เล่นเหรอมินิโง่
กินข้าวก่อนดิ
ไอ้เหี้ย เอ้ามึงยังไม่ได้แดกข้าวเช้าเลยเหรอ ไอ้เหี้ย พอดีว่าผมสร้างบ้านมาเยอะ ผมสร้างบ้านโคตรโคตรดีอะถึงจะไม่ได้อยู่ก็เถอะ แต่ก็อยู่ได้ อะ เฮ้ยเฮ้ย เอ้า ไปไกลๆ ไปไกลๆ ไปไกลๆ
ได้เลยครับ งั้นเชิญคุณขยับเข้ามาใกล้ๆกระจก เดี๋ยวกระจกเนี่ยจะทำงานของมัน
เฮ้ย ทาโร่ ทาโร่ ก็ขอจบการแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ถึง 50 ซับด้วยนะครับ บาย